สวัสดีครับ วันนี้เป็นงานติดตั้งครับ เป็น แอร์ มิตซูบิชิ Heavy นะครับ Duty นะครับ ขนาด 18,000 BTU นะครับ วันนี้ติดตรงระเบียงนะครับ วันนี้เป็น ห้องขนาด ก็ถือว่าไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณ 6 นะครับ6 คูณ 3นะครับ ก็จะติดตรงนี้นะครับ เจาะทะลุ ไฟร้อนอยู่ตรงระเบียงนะครับ เดี๋ยวมาดูงานติดตั้งกันเลยนะครับ ก็วันนี้ผมรับเป็นงานติดตั้งตัวนี้ ติดตั้งไปแล้ว2ชุดนะครับ เป็นแอร์ย้าย2ตัวนะฮะ ก็เป็นตัวนี้เป็น Mitsubishi Mr. Slim นะครับ ก็ติดตรงนั้นนะครับ ติดไปแล้ว2ตัวนะฮะ ก็งานนี้ก็จะสูงหน่อยนะครับ ใช้บันไดสไลด์นี่ไม่ถึงนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะ ใช้วิธีการ ชะโงกตรงหน้าต่างนะครับ และเจาะตรงนี้นะฮะ เป็นแอร์ย้ายมาจาก อีกที่นึงนะครับ มา ติดที่บ้านใหม่นะครับ แล้วก็ติดเพิ่มหนึ่งตัวนะครับ วันนี้ ครับตอนนี้เราจะมาดูในคอย ร้อนกันในกล่องนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ ที่ให้มา ตอนนี้แกะดูแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มี อะไรให้มานะครับ มีแต่ตัวเครื่องคอยร้อนเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างในมีมดด้วยนะครับ <laughs> นี่ฮะ มีมดด้วย <laughs> เป็นของแถม ก็มีใบรับประกันนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ชุดไฟ อ๋อ ชุดไฟอยู่ตรงนี้นะฮะ ชุดไฟจะอยู่ตรงนี้นะครับ ชุดไฟจะอยู่ข้างล่างนะฮะ ก็จะมีหมายเลข1แล้วก็ นิวตันแล้วก็หมายเลข3ครับ ครับตอนนี้ ก็ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สายไฟออกจะ มาเป็นแบบใหม่นะครับ จะประมาณนี้นะฮะ แอร์ยี่ห้อนี้นะครับเขาจะบอกจุด mark มาด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ จุดเจาะนะฮะบอกระยะมานะครับ ก็จะง่ายเลยครับ สำหรับวิธีการเข้าสายนะครับ ก็ง่ายไปอีกอย่างนึงนะครับ ใส่ข้างล่างเลยครับ ไม่ต้องเปิดฝาหน้านะฮะ อันนี้จะหา จุดกึ่งกลางนะครับ เพราะทางผู้ลูกค้า ต้องการติดไว้ตรงกลางหน้าต่างนะฮะ ก็ วันนี้จะ วัด ระยะห่างจาก ฝ้าเพดานประมาณ 25 เซน ครับก่อนทำการเจาะครับก็มาร์กจุดนะฮะ ก็ วางเพจก็เอาระดับน้ำนะครับ หลายคน จะเอียงนะครับ หรือหลายคนจะไม่เอียงก็อันนี้แล้วแต่นะครับ เอียงก็จะได้น้ำไหลดีนะครับ ไม่เอียงถ้าเอียงบางทีอาจจะไม่สวยนะครับ เพราะบางทีคุณลูกค้าเขาไม่เข้าใจนะครับ บางคนก็จะเอาแบบ ให้ตรงเป๊ะๆเลยนะครับ นี่ครับ ระวังระวังจะลอกด้านล่าง โอเคนะครับ ครับตอนนี้สายก็ยังจะไม่ต่อนะครับเพราะว่า เขาสามารถต่อ ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวถอดตัวนี้ออกแป๊บนึง เล็งแป๊บ โอเคนะครับ นี้ก็ค่อนข้างติดง่ายนะครับ ตอนนี้สายไฟเมนนะครับอยู่บนฝ้านะครับต้องเจาะ ลงด้าน ข้างบนนะครับตรงนี้นะครับ เพราะเขาทำช่างไฟเขาทำ สายไว้บนฝ้านะต้องเจาะตรงนี้นะครับ ครับตอนนี้ติดตั้ง ฟอยล์ร้อนด้านในนะครับเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็ เมื่อกี้นะครับขึ้นฝ้านะครับร้อยสายลงมานะครับ พอดีช่างไฟ เขาไม่ได้ ปล่อยสายลงมาให้นะครับต้องขึ้นไปจ้ำเองนะ ตอนนี้ก็เลย ยุ่งหน่อยนะครับ เสียเวลาต้องไปเดินสายบนฝ้าอีกนะครับ ก็เลยขาดช่วงในการถ่ายคลิปไปนะครับ ฟอยล์ร้อนด้านนอกนะครับตอนนี้ กำลังแวคคัม ทำสูญญากาศนะ ด้านนอกก็ เดิน ลักษณะนี้นะครับ ตอนนี้ก็ แวคคัมนะครับ ประมาณ30นาที ครับตอนนี้ แวคคัมมา ประมาณ30นาทีแล้วนะครับ ก็ตอนนี้จะปิดวาล์วนะครับ ปิด เครื่องครับแวคคัมนะครับ ตอนนี้ก็จะมาสังเกตเข็มนะครับ เขาอยู่ระดับเดิมไหมนะครับสังเกตเข็มสักครู่นะครับ เข็มอยู่ระดับเดิมไม่ตีกลับก็แสดงว่า ไม่มีการรั่วนะครับ ครับทิ้งไว้สักพักแล้วนะครับเข็มยังอยู่ระดับเดิมอยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะทำการ ปลดสายนะครับ ปลดสายแล้วก็ปล่อยน้ำยานะฮะ โดยจะปล่อยน้ำยาด้านไฮก่อนนะครับด้านท่อเล็กก่อน ปล่อยด้านท่อใหญ่นะครับ คืนแปะ หมุนสุดแล้วก็คืนนิดหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้ยันนะฮะ ถ้าถอดสายได้นะฮะ ตัวนี้เป็น safety valve นะครับเลยถอดเวลาเราถอด สายนะครับจะไม่มีฟู่นะครับ ก็จะดีอย่างนะครับ น้ำยามันไม่ รั่วออกนะครับเดี๋ยวจะทำการเปิดเครื่องทดลองดูนะครับ ความร้อนมาแล้วนะครับ ก็วันนี้ เป็น เนี่ยครับ Mitsu Heavy Inverter นะครับ ได้1ดาวนะครับ สำหรับงานติดตั้งก็ประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นงานติดตั้ง ระเบียงนะครับ ระเบียง บ้านใหม่นะครับ เดี๋ยวไปดู ด้านในนะฮะ ครับงานด้านสำหรับ คอยร้อนคอยเย็นด้านในนะฮะ อันนี้ก็ เย็นฉ่ำเลยนะครับ ก็เปิดมาประมาณสัก10 นาทีก็ไม่ถึงนะครับ เย็นทั่วห้องแล้วนะครับ สำหรับแอร์รุ่นนี้นะครับ ก็ รูปร่างก็สวยงามนะครับ ออกแบบมาสวยดีนะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ ไม่ต้องเปิดฝานะครับเวลา ต่อสายนะฮะ ก็ เปิดตรงนี้เลยนะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับปิดงานนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากสวัสดีครับ